มีความคิดเห็นยังไงกับประโยคที่ว่า เมล็ดพันธุ์ที่ดีเติบโตในสภาพแวดล้อมที่ไม่ดียังไงก็ไม่โต
ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเป็นคำเปรียบเปรยเป็นคำเปรียบเทียบที่ที่ว่ามันสื่อสารมาได้ค่อนข้างดีเหมือนกันนะวันนี้เรื่องของ environment หรือสภาพแวดล้อมมันมีส่วนสำคัญมากๆต่อการเติบโตของเรา จริงๆมันปฏิเสธไม่ได้หรอกเราลอง look back ลองมองย้อนกลับไปสมัยที่เราเป็นเด็กสภาพแวดล้อมที่มันเกิดขึ้นในแบบระหว่าง along the way ในการที่เราเติบโตขึ้นมาเนี่ยมันมีส่วนแบบหล่อหลอมให้เรากลายเป็นคนแบบเนี้ยแบบไม่น่าเชื่อ เช่น ถ้าตอนเด็กๆเรามีเพื่อนแบบไหนเพื่อนทำกิจกรรมอะไรกัน เราก็มีแนวโน้มที่เราจะสนใจเรื่องราวถ้าวันนี้ครอบครัวเราเป็นแบบเนี้ยมันก็มีแนวโน้มที่จะ shape เราให้กลายเป็นคนแบบเนี้ยเป็นพฤติกรรมที่เรามันจะเกิดขึ้นโดยที่บางทีเราไม่รู้ตัว แต่มันเกิดจาก environment รอบๆนี่แหละซึ่งเรื่องนี้มันมีการวิจัยที่มันเกี่ยวข้องเลยที่มันเด็กฝาแฝดที่แบบจับไปอยู่ใน environment ที่มันแตกต่างกันแล้วพบว่าเฮ้ย environment เนี่ยมัน shape behavior ของฝาแฝดตรงนี้ได้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นกลับมาก็คือว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้มันมีผลค่อนข้างเยอะแล้วมันสามารถ apply เรื่องของการทำงานได้ก็คือว่าถ้าย้อนกลับมาเรื่องการทำงานบางทีถ้าเราไปอยู่ใน culture environment ที่มันเป็นแบบเนี้ยอยู่กับเพื่อนร่วมงานที่อยู่ประมาณแบบเนี้ยมันก็มีแนวโน้มที่เราจะเป็นแบบนี้เหมือนกับที่เขาพูดว่าถ้าเกิดวันเนี้ยเราไปเอาตัวเองไปอยู่ใน environment ที่แบบมีแต่คนทำงานมีแต่คนตั้งใจมีแต่คนเก่งๆเป็นคน genius อะไรเงี้ยก็มีโอกาสที่เขาจะพาเรา raise the bar ขึ้นไปได้ มันประมาณนี้เลยสรุปก็คือมันดูฟังดู subjective นิดนึงแต่ว่าถ้าส่วนตัวมุมมองพี่นะรู้สึกว่ามันเป็นส่วนสำคัญมากๆที่แบบเป็นแรงขับเคลื่อนเราได้อีกหนึ่งรูปแบบเช่นเดียวกัน